อ่ะครับก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มอุดรดัมซิ่งนะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็พามาดู Komatsu PC สองร้อย รุ่น แปด นะครับ ตัวแรกครับผม ทีมงานโชคศิลานะครับ อยู่ที่บ่อเก่าบ่อเดิมครับท่านผู้ชม บ่อลูกลังนะครับ อ่ะส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดัมซิ่งด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ก็มีรถดั้มของทีมงานเสียโนดครับผม หกล้อดั้มหน้ายาวนะครับ มาซื้อลูกลังด้วยครับท่านผู้ชม สงสัยบ่อเสียโนดนี่จะวิ่งยากนะครับ เป็นทีมงานหกล้อดั้มหน้ายาวนะครับผม เที่ยวแรกของคลิปครับท่านผู้ชม คุณปู่รถดั้มหน้ายาวนะครับ สภาพยังสวยยังหล่อนะครับผม รถดั้มคุณปู่นะครับ อ่าเต็มเรียบร้อยครับผม มาดูรถดั้มคุณปู่หน้ายาวออกบ่อนะครับ โอ้มีหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยครับผม หม้อใหญ่หม้อใหญ่ครับผม มาดูเที่ยวต่อไปครับผม รถป๋าเอฟครับ <laughs> ขับโดยพี่นำชัยครับผม ก็ใส่ดินอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ตักครับท่านผู้ชม เพราะว่าทางออกบ่อนี่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับแล้วก็ ที่เทนี่รถดั้มบอกว่าค่อนข้างจะเทยากนะครับทางก็หนืดด้วยครับผม ก็ใส่อยู่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ห้าถึงหก ตักของสองร้อยนี่ก็ไม่น้อยนะ อ๋อเต็มเรียบร้อยครับผม ออกตัวมาครับรถคันนี้นี่ค่อนข้างจะรอบช้านะครับผม อ๋อพี่จัดนี่วิ่งงานดินคนเดียวครับผม วิ่งคันเดียวโดดๆเลยนะครับ หน้าดินนี่ถ้าพอออกก็เอาออกครับท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเรา เหลือไว้เยอะนี่เวลาเราปรับแต่งนี่ ถ้ามันหนานี่จะทำให้รถไถติดหล่มได้ง่ายนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่ถ้ามันเยอะก็เอาออกครับท่านผู้ชม อ่ะเต็มแล้วครับผม งานเที่ยวนี่ก็ใส่ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยครับผม อ่ะมาดูเจ้าร็อกกี้ครับท่านผู้ชม คันนี้นี่สีเขียวทั้งคันเลยนะครับ ช่วงล้อช่วงกระบะนี่ค่อนข้างจะยาวนะครับผม วันนี้รถดั้มก็วิ่งระยะทางไกลพอสมควรนะครับ เที่ยวเที่ยวหนึ่งนี่ก็เกือบเกือบชั่วโมงครับผม ก็ถือว่าใส่พอประมาณนะครับ การตักดินใส่นี่ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ตักนะครับผม อ่ะเที่ยวหนึ่งก็ใส่ประมาณนี้ครับผม ลูกรังบ่อนี้นี่ค่อนข้างจะสวยนะสีนี่แดงมากครับผม อ่ะมาปิดท้ายด้วยเจ้าฮีโน่ครับท่านผู้ชม บอลดัมซิ่งนะครับ อ่ะโอเคครับผมส่วนคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดัมซิ่งด้วยนะครับผม อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ